ขออนุโมทนาบุญกับ บริษัท เอ แอนด์ เอ รุ่ง โอรานจำกัด โดยคุณจงกลคุณวิมาลานางสาวจรัสลักษณ์ทองโอราน วันนี้ นำน้ำดื่มจำนวนสองร้อยแพ็ค นับเป็นขวดจำนวน สองพันสี่ร้อย ขวด มาถวาย แด่ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิตของมหาจุฬา พร้อมกันนั้นถวายส้มเขียวหวานจำนวนยี่สิบกิโลกรัม กล้วยหอมจำนวนหกหวี วันนี้ทำบุญคล้ายวันเกิดนางสาว จรัสลักษณ์ทองโอฬารและทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครอบครัวหน้าที่ การงานซึ่งตระกูลทองโอฬารได้ มาถวาย อุปถัมภ์ด้านภัตตาหารแด่ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ อยู่เป็นประจำ หลายครั้งเป็น นิสิตคุณจรัสลักษณ์ทองโอฬารก็เป็นนิสิตระดับปริญญาโทสาขาวิชาพระพุทธศาสนา ของบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พร้อมกันนั้นก็อนุโมทนาบุญกับคณะ ท่านเจ้าภาพ ที่ ได้มาถวายความอุปถัมภ์ ด้านภัตตาหารเป็นอาหารข้าวหวานบ้างบริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหาร ผ่านทางบัญชีธนาคารกองทุนภัตตาหารบ้าง นำวัตถุดิบเป็นข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มเครื่องปรุงรส มาเข้าโรงครัวมหาจุฬา ซึ่งก็ได้ประกาศอนุโมทนาให้ ทุกท่านได้รับทราบอนุโมทนามันร่วมร่วมกันเป็นระยะระยะ ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส โควิด สิบเก้า การฉันภัตตาหารของพระสงฆ์ที่เป็นผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ก็ ใช้วิธีมารับอาหารบิณฑบาต แล้วก็ไปฉันในที่พัก ของตนตามอัธยาศัย ก็มีส่วนหนึ่งที่ฉันที่อาคารหอฉันชั้นล่าง ชั้นสอง ขอ ญาติโยมศรัทธาสาธุชนทุกๆท่าน วันนี้ บริษัท เอ แอน เอ รุ่งโอฬารโดยคุณจงกลกุลวิมาลา นางสาวจรัสลักษณ์ทองโอฬารได้ มาเป็นเจ้าภาพถวายความอุปถัมภ์น้ำดื่ม สองพันสี่ร้อย ขวด ส้มเขียวหวาน ยี่สิบ กิโลกรัมและกล้วยจำนวนหกหวีญาติโยมทุกท่านที่บริจาคปัจจัยบ้างวัตถุดิบบ้าง นำภัตตาหารข้าวหวานมาเสริมบ้างก็ อนุโมทนาบุญร่วมกันจากนี้ไปพระสงฆ์จะให้พรเป็นภาษาบาลีเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครอบครัวหน้าที่การงานสืบต่อไป ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสากรัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโส
วิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
ยะถา
มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพและมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งพัน รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา